ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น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  ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น
สถานที่การจุดบั้งไฟประเพณี
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น
พี่น้องกับเบิ้งเอา
พี่น้องใจเย็นครับใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นคอยบอกคอยจากันนะครับบ่เอานะครับพี่น้องบ่เอาบ่เอาบ่เอาพ่อพ่อ พ่อได้เด้อพ่อครับขอขอร้องครับขอร้องมันจะถือพี่น้องเฮา
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะครับพ่อแล้วพ่อแล้วอย่าพลาดที่ดินได้เด้อนะครับ
ใจเย็นครับ
เอาละพ่อนะครับพ่อ
ใจเย็นครับใจเย็น
ห้าม
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ขอหลายๆนะครับ ขอหลายๆนั่นพอแล้ว
ใจเย็นเย็นครับใจเย็น
เอาอปพลนะครับมาเบิ่งน้ำนะครับมาเบิ่งน้ำนะครับดูแลความปลอดภัยให้เจ้าหน้าที่เพิ่นน้ำนะครับ เอาพ่อพี่น้องนะครับผม ในน้ำบ่อดอกคุณขอนะครับมองนี่ขอเลยนะครับ ห้ามนะครับห้ามเข้ามาใกล้นะครับอย่าเด้อเพราะว่าตอนนี้เพิ่นถ่ายคลิปไปแล้วนะครับอย่าเข้ามาใกล้ พ่อนะครับพ่อพ่อ ใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นคนไทยน้ำกัน นะครับมีอย่างคุยกันได้
อ๋อตอนนั้นผมกับลูกเอ่อกับลูกน้องออกออกมาแล้วครับ
อ๋อออกมาแล้วใช่ไหมครับ
เออ ออกออกมาจากพื้นที่แล้วครับอ่าส่วนส่วนในคลิปน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าเข้าเข้าไปห้ามไม่ให้เอา ท่อห้าขึ้นไปขึ้นไปบนฐานครับ
อ๋อไม่คือคือพอท่านออกมาแล้วนะพอท่านออกมาแล้วตำรวจก็เข้าไปตามตามตามหน้าที่
ครับ ใช่ใช่ครับ
และทีนี้เป็นเป็นยังไงครับ
เพราะ แล้วที่เขาคงเห็นว่า เขาคงเห็นว่าไอ้มีไอ้ไอ้ค่ายค่ายจัด เอาบั้งไฟช่อห้าจะขึ้นฐานเขาก็เลยไปไปบอกไปบอกห้าม
ครับ ครับ
นะครับเอ่อตามตามที่น้องปลัดอำเภอห้วยทับทันเขาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ อ๋อพอเขา
ทีนี้ก็เลยชาวบ้านก็เลยโห่ไล่
อ๋อตอนตอนตอนที่ท่านเข้าไปนั้นตอนนั้นเขาท่านสั่งให้เอาออกไปหรือยังครับไอ้บั้งห้านะครับ
ครับ ผมผมสั่งให้ออกแล้วครับ
อ๋อแล้วแล้วเขาจะเอาจากไหนมามาอีกครับเหมือนเรียกว่าที่เขาแอบลักลอบเอาไว้
ใช่ใช่ครับเพราะว่าในในป่ามันกว้างผมผมค้นได้ไม่ทั่วหรอกครับ
อ๋อ
ผมก็ขอผมก็บอกเขาว่า อ่า ผมไม่ได้มาจับนะผมผมผมมาบอกว่าไอ้บั้งไฟที่ที่คุณทำน่ะ มันมันได้รับอนุญาตก็จริงอยู่แต่มาจุดที่ศรีสะเกษไม่ได้เพราะว่าการจังหวัดศรีสะเกษมันให้ไม่เกินสามนิ้ว
สามนิ้ว ครับ
อ่าแต่ของท่านห้านิ้ว ก็ขอก็ขอให้ท่านนำกลับนำกลับจังหวัดท่านเนาะก็ได้รับใบอนุญาตจากยโสธรครับ
ครับ ก็ให้ไปไปที่ยโส
ครับ
ครับ
ครับเขาก็ยินดีเขาก็เขาก็ขนขึ้นรถของเขาไป พอ
อ๋อ
แล้วผมก็พอผมก็นั่งเฝ้าดูอยู่สักพักหนึ่งไม่มีอะไรแล้วผมก็ถอนถอนกำลังออกเพราะว่าคนเริ่มเยอะ
ครับ
กลัวเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเนาะ
ครับ
เนาะพี่ศิริเกตทีนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
<coughs> พอพอผมกลับไปได้สักพักหนึ่งว่าง แล้วไม่รู้ว่ามันไปเอามาจากไหนท่อห้าตำรวจเขาเห็น
ครับ
เขาก็เลยเดินไปไปห้ามว่าห้ามห้ามเอาขึ้นห้ามเอาขึ้นฐาน
ครับ
ครับทีนี้ก็ชาวบ้านเขาก็คงจะ อารมณ์เสียตั้งแต่ตอนที่ผมไปบอกให้ ให้เอาบั้งไฟกลับนั่นแหละ
ครับ
ครับนั่นแหละมันก็เลย เขาก็เลย ไอ้ ขัดขืนเขาเลยโห่ไล่แล้วก็เห็นว่ามี เอาดินปาด้วยมั้ง
ใช่ใช่ครับเอาดินปลาด้วย
ปาเจ้าหน้าที่